ความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้กำลังย่ำแย่ลงเรื่อยๆ โดยไม่มีฝ่ายใดแสดงทีท่าว่าจะประนีประนอมกันเลย เปียงยางกล่าวว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เกาหลีเหนือได้ระเบิดถนนและทางรถไฟที่เชื่อมระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ สื่อของรัฐบาลเกาหลีเหนือเผยแพร่แถลงการเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวโดยโฆษกกระทรวงกลาโหม โดยระบุว่ากองทัพประชาชนเกาหลีเหนือได้โจมตีถนนและทางรถไฟยาว 60 เมตร ทางฝั่งตะวันออกและตะวันตกของคาบสมุทรเกาหลี สื่อมวลชนอธิบายมาตรการนี้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการแยกดินแดนทางเหนือออกจากทางใต้โดยสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าการปิดกั้นพรมแดนเป็นไปตามรัฐธรรมนูญของเกาหลีเหนือซึ่งกำหนดให้ภาคใต้เป็นรัฐที่เป็นศัตรูอย่างชัดเจน สำนักข่าวโยแนบของเกาหลีใต้รายงานว่าแถลงการล่าสุดชี้ให้เห็นอย่างชัดเจน ว่าเกาหลีเหนือได้กำหนดนิยามเพื่อนบ้านทางใต้ของตนใหม่โดยรัฐธรรมนูญว่าเป็นประเทศที่เป็นศัตรู ก่อนหน้านี้ผู้นำเกาหลีเหนือ คิมจองอึนได้สั่งการให้รัฐธรรมนูญกำหนดให้เกาหลีใต้เป็นประเทศศัตรูอันดับหนึ่ง ถนนและทางรถไฟที่ถูกระเบิดถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของการแลกเปลี่ยนและการปรองดองระหว่างสองเกาหลี ทั้งสองเกาหลีตกลงที่จะสร้างความเชื่อมโยงในการประชุมสุดยอดครั้งแรกหลังสงครามในปี 2543 เพื่อนบ้านทั้งสองถูกตัดขาดจากกันนับตั้งแต่สงครามเกาหลีสิ้นสุดลง เส้นทางดังกล่าวสร้างเสร็จภายใน 6 ปีและปูทางไปสู่โครงการความร่วมมือทวิภาคี เช่น โครงการนิคมอุตสาหกรรมแคซองและการท่องเที่ยวบนภูเขากุมกัง แต่ขณะนี้บรรยากาศกลับกลายเป็นเชิงลบ ญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ตกลงที่จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อยับยั้งพฤติกรรมดังกล่าว เมื่อรองรัฐมนตรีต่างประเทศทั้งสองประเทศได้หารือกันที่กรุงโซลเมื่อวันพุธ คิมฮงยุนรองรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีใต้ กล่าวในการแถลงข่าวร่วมกันว่ารัฐมนตรีทั้งสองประเทศประณามการกระทำโดยเจตนาของเปียงยางที่ก่อให้เกิดความตึงเครียด เหลือเวลาอีกไม่ถึง1 เดือนก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เกาหลีเหนืออาจใช้มาตรการยั่วยุเพื่อวัดปฏิกิริยาของผู้สมัครอย่างโดนัลด์ ทรัมป์และกมลาแฮร์ริส ชินวอนซิกหัวหน้าสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ กล่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่าเปียงยางยังคงพร้อมที่จะทดสอบนิวเคลียร์เมื่อใดก็ได้ และอาจทำเช่นนั้นใกล้กับเวลาการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกา